กล้องสูงไหม สูงมากเลยอ่ะ ทำไมสีกล้องมันแปลกๆอ่ะ
ที่ iPad มัน drop ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปรับให้ครับสักครู่นะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับ สวัสดีนะฮะพี่ริวถ่ายทอดสดจากวิหารอริยเจ้ากวนอูนะครับผม เป็นไงกันบ้างครับสบายดีไหมครับผมวันนี้มาในช่วงเวลากลางวันวันพุธนะฮะก็อยากมาทักทายแล้วก็มาร่วมพูดคุยกับคุณผู้ชมด้วยนะครับผม ครับ อ่ะแวะกันมาหนึ่งร้อยกว่าคนแล้วนะฮะเข้ามาทักทายกันนะครับผมสบายดีกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเอ่อพี่ริวอยากจะเตือนนะครับในช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะครับกลับมาแพร่ระบาดนะครับมีหลายคนตอนนี้ก็อยู่ในภาวะอันตรายหรือภาวะเสี่ยงนะฮะกับสถานการณ์โควิดจากคนใกล้ตัวจากคนที่เรารู้จักเพราะฉะนั้นไปไหนนี่การ์ดอย่าตกแมสอย่าตกเป็นอันขาดนะครับผมและที่สำคัญพี่ริวจะแนะนำนะครับตอนนี้มียาอยู่ตัวหนึ่งนะครับเป็นยาพ่นจมูกทุกคนสามารถหาซื้อได้ตามร้านยาทั่วไปนะครับเพื่อพ่นจมูกในการเป็นเจลเคลือบบริเวณจมูกนะฮะเพื่อป้องกัน ฝุ่นละอองหรือว่า เขาเรียกอะไรนะเชื้อโรคที่มากับอากาศนะครับผมด้วยความเป็นห่วงนะครับอยากให้ทุกคนสุขภาพดีสุขภาพแข็งแรงนะครับผมแล้วก็ปลอดภัยจากสถานการณ์โควิดด้วยนั่นเองครับผมอันนี้พี่ริวจะดูยังไงว่ามีชาวบ้านคอมเมนต์อะไรมาพูดคุยอะไรบ้างขึ้นยังไง ครับผมนะฮะก็คิดถึงนะฮะตอนนี้พี่ริวก็ถ่ายทอดสดจากวิหารอริยเจ้ากวนอูนะครับอย่างที่ได้คุณผู้ชมได้เห็นไปนะครับเมื่อไม่นานมานี้นะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับเราได้มีการทำพิธีเฉลิมฉลองเปิดตึกวิหารพระโพธิสัตว์กวนอิมนะฮะซึ่งสาธุชนทั้งหลายก็ เพิ่งจะทราบข่าวนะครับต้องขออภัยอย่างยิ่งนะฮะที่ไม่ได้แจ้งให้ทุกคนมาร่วมงานนะครับเพราะเนื่องด้วยเราเกรงเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์โควิดและความปลอดภัยใน ความปลอดภัยของสาธุชนทุกท่านนะครับหรือคุณผู้ชมทุกคนเลยที่จะเดินทางมาร่วมงานนะครับก็เลยต้องจำกัดเป็นงานภายในนะครับแต่หลังจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมาก็มีสาธุชนมากมายเลยครับที่เดินทางมากราบไหว้องค์พระโพธิสัตว์กวนอิมปางประทานพรนะครับผมณวิหารอริยเจ้ากวนอูแห่งนี้นะฮะก็ขออนุโมทนาทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการสร้างในครั้งนี้ไม่ว่าจะมาก น้อยนะครับไม่ว่าจะมากหรือน้อยอันนี้ก็คือ เป็นสิ่งที่มาจากใจของทุกท่านพี่ริวก็ขออนุโมทนาขอให้ทุกท่านมีอายุวันนะสุขะพละธนสารสมบัติสมบูรณ์แข็งแรงทำสิ่งใดประสบความสำเร็จปลอดภัยจากสิ่งไม่ดีทั้งปวงโดยเฉพาะห่างไกลจากโรคระบาดทั้งปวงนะครับผมเอ่อเวลาตื่นนอนมาแล้วพี่ริวขอร้องนะครับให้ทุกท่านเปิดหน้าต่างให้แสงแดดเข้านะครับหรือมีการพ่นฆ่าเชื้อด้วยยิ่งดีด้วยนะครับผมเพราะว่าในสถานการณ์ตอนนี้เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าคนที่อยู่ใกล้ตัวเราหรือใครที่อยู่นั่งข้างๆเรานั้นจะเป็นผู้ที่มีภาวะเสี่ยงหรือไม่เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมระมัดระวังตัวเองด้วยแล้วกันนะครับผมอ่ะทักทายทักทายอ๋อมีคนบอกติดเชื้ออยู่นะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับผม นะมีหลายคนเข้ามาสวัสดีนะครับขอบคุณมากครับที่เข้ามาร่วมพูดคุยแล้วก็ติดตามกันนะฮะขอบคุณมากๆเลย นะ มีใครอยากคุยอะไรกับพี่ริวเชิญได้นะครับผมนะฮะร่วมตามอายุได้ไหมคะคืออะไรครับไม่เข้าใจความหมาย เพิ่มเสียงจากตัวเครื่องนะครับ อ๋อโอเคครับผม
บางคนบอกว่าเสียงเบาเสียงดังปกตินะครับ
ครับเออเราจะทำไงถึงจะอ่านข้อความได้ทั้งหมดเนี่ยข้อความมันขึ้นได้ไม่หมดอ่ะมันอ่านได้นิดเดียว
เป็นอย่างนี้ครับรุ่นใหม่มันปรับใหม่ครับ
ไม่ได้อ่ะมันต้องอ่านให้หมดอีก อืม
สักครู่นะครับ
ครับผม นะฮะคุณผู้ชมครับก็ มีหลายคนตั้งคำถามเข้ามานะครับไม่ต้องไม่เอ่อคุณผู้ชมไปบอกได้เลยครับตามร้านยานะครับบอกว่าเอาตัวพ่นจมูกนะครับป้องกันเอ่อเชื้อโรคผ่านทางอากาศนะครับผม
เจลเรียกว่าอะไร
ตามร้านยาทั่วไปไม่ต้องถามชื่อนะครับผมคุณไปบอกได้เลยร้านยาเขารู้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องบอกชื่อยาก็ได้นะครับบอกว่าตัวพ่นฆ่าเชื้อไวรัสนะครับผมตัวนี้ดีมากครับกันได้หกชั่วโมงเลยนะครับเวลาที่คุณไปในที่ที่มีคนเยอะๆแหล่งชุมชนหรือว่าแหล่งที่มีคนมาเยอะๆนั่นเองนะครับผมส่วนทางวิหารอริยเจ้ากวนอูนะครับเรามีมาตรการป้องกันสถานการณ์โควิดอย่างเข้มงวดโดยเฉพาะอย่างยิ่งสาธุชนที่มาไหว้พระนะครับผมเราจะมีอุโมงค์นะครับสำหรับพ่นฆ่าเชื้อแล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์ให้ทุกคนได้ล้างมือด้วยที่สำคัญนะครับ บุคลากรในวิหารทุกคนนะครับผมก็ทำการตรวจสวอปนะครับทุกๆสามวันนะครับผมเพื่อความปลอดภัยของ บุคลากรเองและก็ของสาธุชนที่มากราบไหว้ที่วิหารนะครับอุปกรณ์ภายในวิหารทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเบาะกราบนะครับหรือจุดที่ท่านจะร่วมสวดมนต์เคาะระฆังหรืออะไรก็ตามจะมีการฆ่าเชื้อทุกๆครึ่งชั่วโมงนะครับในหนึ่งวันของวิหารอริยเจ้ากวนอูนั้นก็จะมีการพ่นฆ่าเชื้อบริเวณรอบๆวิหารด้วยนะครับผมอันนี้ทั้งหมดที่ทำเนี่ยก็เพื่อห่วงในความปลอดภัยของสาธุชนทุกท่านด้วยนั่นเองนะครับผม นะฮะ ครับผมมีบางคนบอกว่าตอนนี้ติดอยู่สิบแปดวันแล้วเนาะเออเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับผมนะฮะท่านสามารถเข้าไปดูได้นะครับตัวพ่นฆ่าเชื้อในจมูกนะครับมันจะเป็นผงๆครับพอเราพ่นเรากดพ่นไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นเหมือนฟิล์มเลยป้องกันจมูกเราแล้วก็ป้องกัน ฝุ่นละอองหรือเชื้อโรคที่มากับอากาศที่จะเข้าในจมูกเรานะครับแล้วเราก็ใส่แมสป้องกันอีกชั้นหนึ่งอันนี้ถือว่าจะเป็นการป้องกันได้ดีมากๆเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นที่วิหารเนี่ยเรามีการทำการป้องกันไว้อย่างเรียบร้อยเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมสบายใจได้ใครที่เดินทางมากราบไหว้นะครับเราก็จะไม่ให้แออัดยัดเยียดจนเกินไปนะครับผมนะฮะในทุกๆอุปกรณ์ที่ใช้ในการไหว้พระทั้งหมดบอกกราบหรืออะไรก็ตามก็มีพนักงานคอยเก็บกวาดดูแลทำความสะอาดเช็ดนะครับด้วยการฆ่าเชื้อแอลกอฮอล์ทุกอย่างเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นมาตรการความปลอดภัยสำหรับสาธุชนทุกท่านที่เดินทางมากราบไหว้นะครับอยากให้สาธุชนทุกคนมีโอกาสนะครับมาเยี่ยมชมวิหารอริยเจ้ากวนอูมาชมความยิ่งใหญ่ความสวยงามขององค์เทพเจ้ากวนอูแล้วมาชมความยิ่งใหญ่และความสง่างามความงดงามขององค์พระโพธิสัตว์กวนอิมนะที่ประดับด้วยเพชรแท้นะครับบนหน้าผากองค์ใหญ่องค์ประธานนั้นนะครับห้ากะรัตล้อมเพชรด้วยสิบตังอีกแปดสิบสองเม็ดน้ำเก้าสิบเจ็ดเป็นเพชรแท้นะครับผมและทองคำแท้ประดิษฐานอยู่ที่กลางอุณาโลมกลางหน้าผากนั่นเองนะครับเพื่อให้ทุกท่านนะเพื่อมอบไว้เป็นสมบัติของแผ่นดินให้กับทุกๆคนนะฮะหวังว่าทุกคนสามารถมาเยี่ยมชมได้ถ้าใครอยากจะมาแล้วเดินให้สบายเท้านะครับคุณสามารถมาได้ช่วงเวลาสี่โมงเย็นนะครับผมมาตั้งแต่เวลาสี่โมงเย็นจะสบายเท้ามากเลยบ่ายสามก็ได้นะครับแล้วก็มีจุดที่นั่งรับรองนะครับมีจุดประพรมน้ำ พระพุทธมนต์นะครับในศาลาฉือเปยนะครับที่แปลว่าศาลาแห่งความเมตตามีรูปปั้นพระโพธิสัตว์กวนอิมเป็นปางประทานพรมีน้ำไหลออกจากคอนโทรลนะครับให้ทุกท่านได้ประพรมนะฮะเพื่อเป็นสิริมงคลหรือขับไล่สิ่งที่ไม่ดีนั่นเองนะครับนะฮะก็ ตอนนี้วิหารสวยงามมากๆอยากให้ทุกท่านมาเยี่ยมชมนะครับเพราะว่าที่นี่ไม่ใช่ของคนใดคนใดคนหนึ่งนะครับเป็นของทุกคนเป็นของสาธุชนที่มาร่วมกัน สร้างจนเกิดวิหารอันงดงามแบบนี้นั่นเองครับผม นะฮะ ขอโทษนะครับเพิ่งเข้ามาติดตามชมจะถามสถานที่นี้ตั้งอยู่ที่ไหนครับวิหารอริยเจ้ากวนอูนะครับตั้งอยู่ซอยราชทูลเก้านะครับอยู่ที่ถนนอ่าอยู่ที่บางบัวทองนะครับซอยราชทูลเก้าหรือถ้าคุณผู้ชมไปไม่ถูกยังไงนะครับหรือจะมาที่นี่ไม่ถูกนะคุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูได้ใน Facebook วิหารอริยเจ้ากวนอูนะครับจะมีแผนที่ให้เรียบร้อยเลยจ้า นะครับผม สวัสดีค่ะตอนนี้เราป่วยค่ะยังเดินด้วยตัวเองไม่ได้ค่ะนะครับผมอ่ะขอให้หายไวๆนะครับโอเคครับผมมีใครอยากระบายมีใครอยากพูดคุยอะไรกับพี่ริวไหมครับนานแล้วพี่ริวไม่ได้มีโอกาสเข้ามาร่วมพูดคุยเลยนะฮะก็อยากจะคุยให้หายคิดถึงนะครับผม นะก็ เข้าใจครับสถานการณ์ตอนนี้หลายคนก็อยู่บนความน่าเป็นห่วงนั่นเองนะครับผมแต่ว่าคุณผู้ชมครับมีกำลังใจนะเข้มแข็งแล้วก็สู้ๆนะครับผมนะฮะเอ่อน้องแบงค์เอากำไลปีเสียมาหน่อย ครับผม นะฮะ ครับ อ่ะคุณผู้ชมครับอีกไม่นานครับพี่ริวจะเปิดให้คุณผู้ชมนั้นได้จองนี่เลย กำไลปีเสีย infinity หน้าพยัคฆ์นะครับผมซึ่งจัดทำขึ้นมาเป็นพิเศษนะครับนะฮะใครที่มี จี้ปีเสียอยู่แล้วนะครับผม นะฮะ หลายคนก็คงรู้นะครับหลายคนที่ได้ไปก็บอกว่าขอพรแล้วก็ success ประสบความสำเร็จนะครับผมตอนนี้พี่ริวได้ทำกำไลปีเสียนะครับผมนี่เลยเป็นปีเสียรุ่นคาบเหรียญแบบนี้นะครับเวลาที่คุณผู้ชมใส่นะครับก็สามารถคล้องในมือแบบนี้ได้นะครับผมจะเปิดให้คุณผู้ชมจองก่อนนะครับผมนะฮะใครเข้ามาจองก่อนก็ได้ก่อนนะครับผมก็อันนี้ใครอยากได้ก็จัดไปนะครับสวยงามมากสามารถบิดดัดได้นะครับผมสวยงามเหลือเกินนะครับนะเป็นปีเสียหน้าพยัคฆ์ infinity นะครับดวงตานี่จะเป็นสีเขียวนะครับเรียกว่าเหนียวซับหรือเป็นมรกตนั่นเองนะครับผมแล้วก็คาบเหรียญเงินนะครับเพราะฉะนั้นสองตัวนี้มาชนกันกลายเป็นเลขแปดครับผมนะฮะข้างบนข้างล่างเป็นเลขแปดนั่นเองนะครับอันนี้เป็นกำไลรุ่นใหม่เลยนะครับที่ให้ใส่ได้ทั้งชายหญิงนะครับเป็นสินค้าแนว Luxury Modern นะครับผมนะฮะ สามารถใช้เป็นเครื่องประดับใส่ไปได้ทุกวันทำงานได้ทุกวันเลยนะครับผมน่ารักมากเลยนะฮะใครอยากได้นะครับสอบถามหรือเปิดจองได้นะครับที่บริษัทมูแปดแปดแปดนะครับหรือ เอ็ม ยู แปดแปด นะครับ เอ็ม ยู แปดแปด นะครับ แอท เอ็ม ยู แปดแปด เข้าไปพูดคุย ได้นะครับนะฮะส่วนใครที่ยังอยากได้เหรียญปีเซีย infinity หน้าพยัคฆ์นะครับรุ่นใหม่ในวันที่ทำพิธีเปิดวิหารอริยเจ้ากวนอูนะครับก็ยังสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ แอท เอ็ม ยู แปดแปด นะครับผมให้เป็นของขวัญในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้คงไม่มีของขวัญใดที่มีคุณค่าเท่ากับ เขาเรียกว่าอะไรนะสิ่งของมงคลแทนจากจิตใจที่เราหวังดีและปรารถนาดีให้กับคนที่เรารักนะครับอย่างน้อยใส่เพื่อปกป้องคุ้มครองอย่างน้อยใส่เพื่อเสริมโชคลาภวาสนาของเขานั่นเองนะครับผมคำว่ากำไรแน่นอนครับกำไรไม่มีที่รู้จบนะครับหมุนเวียนเป็นเลขแปดแบบนี้ก็คือ infinity นั่นเองนะครับผมสวยงามมากครับนี่คือตัวใหม่เลยที่กำลังจะออกเร็วๆนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากได้เป็นเจ้าของอยากครอบครองไว้ก็รีบๆแจ้งเข้ามาแล้วกันนะครับนะฮะ
พี่ริวครับขอประชาประชาสัมพันธ์ในเครับ
ครับ
ตอนนี้มีผู้แอบอ้างว่าพี่ริวเป็นคนใบ้หวยตามเว็บพนันต่างๆนะครับ เมื่อวานได้มีมาสองเว็บแล้วก็ได้ทำการแจ้งไปเรียบร้อยทั้งคู่
ต้องบอกคุณ
เราไม่เกี่ยวข้องนะครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมนะพี่ริวไม่มีการใบ้หวยนะครับแล้วก็พี่ริวไม่อยู่ในส่วนของเว็บพนันใดทั้งสิ้นนะครับการที่พี่ริวออกมาพูดถึงตัวเลขหรืออะไรก็ตามเนี่ยเป็นเพราะว่าพี่ริวเนี่ยได้รับมอบหมายหน้าที่นะครับให้อ่านข่าวในช่วงเช้าก่อนวันหวยออกนะครับทางช่องข่าว Workpoint นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขที่พี่ริวให้ทั้งหมดนั้นไม่ได้เป็นการใบ้หวยหรือส่งเสริมการพนันแต่อย่างใดนะครับแต่เป็นหน้าที่ที่พี่ริวจะต้องวิเคราะห์ตัวเลขนะครับที่เกิดจากเรื่องราวของข่าวแต่ละที่แล้วก็ตัดรวบรวมเป็นตัวเลขให้กับคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามชมทีนี้ในกฎของสื่อทีวีเนี่ยเราไม่สามารถที่จะพูดถึงเรื่องราวของตัวเลขได้พี่ริวก็เลยต้องลงในเพจเพราะฉะนั้นพี่ริวไม่ได้อยู่ในส่วนของเว็บพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับเว็บพนันใดๆทั้งสิ้นนะฮะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณใช้จักรยานก็ได้นะครับในการรับชมด้วยนะครับอืม
แล้วก็อีกประชา อีกประชาสัมพันธ์หนึ่งนะครับ พี่ริวไม่เคยเปิดไพ่หรือดูดวงใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตอนนี้มีคนเปิดเพจ ชื่อริวจิตสัมผัส fanclub นะครับ เพื่อเรียกรับคนไปดูดวงมีค่าครูนะครับ เราไม่เคยมีนะครับ
ครับผมใครที่ ถูกหลอกลวงนะครับก็ขออนุญาตสมน้ำหน้าแล้วกันนะครับผมเพราะว่าถ้าคนติดตามพี่ริวมาโดยตลอดจริงๆพี่ริวไม่เคยรับดูดวงเป็นการส่วนตัวไม่ว่าจะด้วยกรณีใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงไม่มีเพจใดที่พี่ริวทำขึ้นมาเพื่อเปิดรับเพื่อการดูดวงและ แม้กระทั่งมีวิหารอริยเจ้ากวนอูมีคนมาขอดูดวงพี่ริวก็ไม่เคยดูดวงให้นะครับเพราะฉะนั้นการที่คุณผู้ชมจะไปหลงเชื่อเว็บไหนก็ตามที่แอบอ้างว่า พี่ริวสามารถจองคิวพี่ริวได้ดูดวงได้หรืออะไรก็ตามนะครับผมก็ขออนุญาตสมน้ำหน้าที่โดนหลอกแล้วกันนะครับเพราะว่าพี่ริวย้ำมาโดยตลอดสิบปีที่ผ่านมานี้ไม่เคยรับดูดวงเป็นการส่วนตัวให้ใครทั้งสิ้นและไม่สนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องของการดูดวงใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องระมัดระวังบุคคลแอบอ้างบุคคลเหล่านี้ด้วยนะครับผมอันนี้เตือนไว้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าพี่ริวไม่เคยรับจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยระมัดระวังด้วยนะครับแม้กระทั่งจิตอาสาที่มาช่วยงานในวิหารพี่ริวเองก็ไม่เคยรับดูดวงให้เขาเหล่านั้นเลยนะครับถ้าไม่ถึงเวลาของคนคนนั้นทักไปก็ไม่มีประโยชน์ถ้าไม่ถึงเวลาดูดวงไปก็ไม่มีประโยชน์ครับเพราะฉะนั้นพี่ริวไม่เคยดูดวงให้ใครนะครับนอกจากคิดค้นนำ สินค้าฮวงจุ้ยที่มีอยู่ในอดีตนะครับมาปรับประยุกต์ให้โมเดิร์นทันสมัยเพื่อให้เข้าถึง คนรุ่นใหม่มากขึ้นนะครับสำหรับคนที่มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของฮวงจุ้ยต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นหนึ่งใน ฮวงจุ้ยที่พี่ริวได้คิดค้นขึ้นมานะครับนำสิ่งเดิมที่มีอยู่แล้วนำมาทำให้ luxury modern มากขึ้นนั่นเองนะครับอย่างเช่นกำไลปีเซีย infinity หน้าพยัคฆ์นี้นะครับก็เราใช้เรื่องของเลขแปดหมายถึง infinity หรือการหมุนเวียนไม่รู้จบนั้นมาเป็นตัวแทนในการ ใส่สวมในการทำเกี่ยวกับทำมาค้าขายนั่นเองนะครับผมนี่ครับงดงามเหลือเกินครับ นะครับใส่ไปแล้วจะอย่างนี้เลยน่ารักมากนะครับ จ้ะ อ่ามีใครแจ้งอะไรมาอีกไหม มีไหมครับ อย่าลืมติดตามคนอวดผีด้วยนะครับผมตอนใหม่มาแล้วนะครับคนอวดผีปีเสือวันพุธนี้ติดตามชมด้วยนะครับผมฉากใหม่ ฉากใหม่รูปแบบใหม่นะครับผมที่มีความสนุกหลอนตื่นเต้นได้แง่คิดนะครับในการดำเนินชีวิตเหมือนเดิมครับผมนะฮะก็เป็นการปรับรูปแบบใหม่ของคนอวดผีต้อนรับปีเสือนั่นเองนะครับผมก็อยากให้คุณผู้ชมติดตามคืนนี้ ได้เลยนะครับผมต้องบอกว่าสนุกสนานแน่นอนครับนะฮะ
มีคนสนใจกำไลหลายคนรบกวนให้พี่ริวถือให้แคปหน่อยได้ไหมครับ
ครับผมอ่ะใครอยากได้กำไลแคปไว้ก่อนแล้วกันนะครับนะฮะคุณจะได้เป็นเจ้าของก่อนเลยนะครับผมนะกำไลปีเซีย infinity หน้าพยัคฆ์นะครับ modern luxury นะครับเราพยายามผลิตชิ้นงานของฮวงจุ้ยให้เป็น สินค้าแบบจิวเวลรี่นะครับให้ทุกท่านใส่ได้ทุกวันนะครับผมแล้วก็สามารถนำไป เขาเรียกใส่กับเครื่องแต่งตัวต่างๆได้นะครับดู modern นะครับผมและที่สำคัญนะครับเรา ทำมาเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้มีที่พึ่งทางจิตใจนั่นเองนะครับปีเสียนี้ก็คือเป็นลักษณะของปีเสียที่คาบเหรียญอยู่นะครับเมื่อชนกันจะเป็นเลขแปดหมายถึง infinity หรือการหมุนเวียนเงินทองที่ไม่รู้จบนั่นเองนะครับหรือการหมุนเวียนโชคลาภวาสนาในกำมือของเรานั้นไม่รู้จบนั่นเองนะครับผมนะฮะก็งดงามครับตัวเรือนนะฮะผลิตจากทองเหลืองแท้นะครับผมแล้วก็มีการชุบทองห้าไมครอนนะครับผมนะฮะเพื่อให้เกิดความงดงามดวงตาของปีเสียนั้นมีการลงยาสีเขียวอย่างสวยงามเป็นตัวแทนเหมือนมรกตนั่นเองนะครับผมนะฮะสวยงาม modern luxury มากเลยนะครับอ่ะใครสนใจก็ติดต่อสอบถามดูแล้วกันนะครับนะฮะ จ้ะ เจอพี่ที่งานบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณขอบคุณมากครับอ้ออย่าลืมนะฮะวัดบางกระแจะนะครับผมใครอยากจะไปกราบนมัสการองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับพี่ริวได้ไปร่วมงานพิธีบวงสรวงมานะครับผมก็ ต้องบอกว่าวัดบางกระแจะเนี่ยเป็นอีกหนึ่งวัดที่สำคัญนะครับที่อยู่ในตำนานของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับที่ท่านได้นั้นมาขึ้นเรือนะครับมาพักอยู่ที่ตรงวัดบางกระแจะนั่นเองนะครับผมก็ถ้าหลายคนอยากรู้ว่าวัดบางกระแจะอยู่ที่ไหนอะไรยังไงลองเข้าไปเสิร์ชในอินเทอร์เน็ตได้นะครับนะขอบคุณสำหรับหลายคนที่เป็นห่วงนะฮะในวันที่ทำพิธี เบิกเนตรนะครับผมท้าวเวสสุวรรณนะฮะมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นมีรถมอเตอร์ไซค์นะครับวิ่งพุ่งชนเข้ามานะครับในกลุ่มของสาธุชนที่กราบไหว้อยู่ด้านหลังพี่ริวนั่นแหละนะฮะ แล้วก็มีข่าวออกไปว่าเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์วิ่งมาแต่โชคดีพี่ริวไม่เป็นอะไรอันนี้เรื่องจริงครับพี่ริวไม่เป็นอะไรเลยนะครับผมนะก็ต้องบอกว่า ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอาจจะเป็นบารมีขององค์ท้าวเวสสุวรรณด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ เอ่อก็เลยได้ถามท้าวเวสสุวรรณว่าคนที่เขาเขาขับรถมาแบบนี้เขาเป็นอะไรท่านก็บอกว่า เด็กคนนี้น่าจะเป็นเด็กที่อยู่ในท้องถิ่นแล้วก็มีอาการลมชักเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเหมือนกับควบคุมตัวเองไม่ได้นะครับสุดท้ายก็เลยลองไปสอบถามกับทางกำนันทางผู้ใหญ่ก็ถึงได้รู้ว่าอ๋อจริงๆด้วยครับเด็กคนนี้มีเกี่ยวกับภาวะที่เกี่ยวกับลมชักนั่นเองนะครับไม่สามารถควบคุมตัวเองได้นะฮะแต่โชคดีครับภายในงานไม่มีใครเป็นอะไรเลยแม้แต่คนเดียวนะครับตอนที่รถที่วิ่งพุ่งชนเข้ามาท่ามกลางฝูงชนที่กำลังนั่งชมการทำพิธีบวงสรวงอยู่นั่นเองครับอืม คนอวดผีนะครับติดตามทางช่อง Workpoint กฎหมายเลขยี่สิบสามนะครับทุกคืนวันพุธเวลา สามทุ่มครึ่งนะฮะติดตามชมได้นะครับคนอวดผีปีเสือนะครับผมรูปแบบใหม่นะครับแล้วก็เนื้อหาเข้มข้นกว่าเดิมนะฮะเข้าถึงมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ในหลากหลายเรื่องนะครับแล้วก็แง่คิดดีๆที่จะให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามนั่นเองนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วบอกต่อกันด้วยนะครับกำไรราคาเท่าไหร่ยังไม่ทราบครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจ เราเปิดให้คุณผู้ชมจองแรกๆเลยแล้วกันนะครับผมนะฮะ ใส่คู่กับนี่เลยสวยมากเหรียญปีเสีย สวยเลยครับนี่กำไรนะฮะใส่พร้อมคู่กับเหรียญปีเสียตัวผู้นะครับผมสวยมากๆนะครับ เนี่ยฮะพี่ริวพยายามเอากำไรมาให้ดูนะครับ เทียบกับกำไรแบรนด์เนมเห็นไหมครับ Luxury Modern ใส่ได้ทุกวันสวยงามนะครับผมนี่ดีไซน์น่ารักนะครับนะฮะ ก็เป็นดีไซน์ของกำไลปีเสียเลขแปดนะครับ Infinity นะฮะครับผม จ้ะ อ่ามีใครจะถามอะไรจะคุยกับพี่ริวอีกไหมถ้าไม่มีเดี๋ยวพี่ริวไปแล้วนะ
รายการคนอวดผีวันนี้เล่นกี่โมงครับ
สามทุ่มครึ่งเมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับนะฮะ มีใครจะถามอะไรอีกไหมครับถ้าไม่มีเดี๋ยวพี่ริวไปแล้วนะว่างๆก็เรียนเชิญมาเที่ยวที่วิหารอริยเจ้ากวนอูได้นะครับพี่ริวจะอยู่วัน ตอนนี้อยู่ทุกวันนะครับไม่ได้กลับบางแสนนะฮะอยู่ทุกวันนะครับเสาร์อาทิตย์นะครับก็มาเที่ยวได้วันธรรมดามาได้นะครับเปิดทุกวันครับผมนะวันธรรมดาจะเปิดตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึงห้าโมงเย็นครับ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์จะเปิดตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกานะครับจนถึงห้าโมงเย็นเช่นเดียวกันครับ สีลอกไหมเมื่อใช้ไปนะครับสีเขาจะอ่อนลงครับ นะครับเหมือนของแบรนด์เนมก็จะอ่อนลงเหมือนกันครับแต่ถามว่าลอกไหมไม่ลอกนะครับเพราะว่าเป็นทองเหลืองแล้วสีเนี่ยเป็นการชุบทองห้าไมครอนนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะอ่อนลง drop ลงครับแต่ว่าจะไม่ลอกออกมาแบบกลายเป็นสีดำสีเขอะสีสนิมอย่างนี้ไม่ใช่นะฮะเพราะนี่คือทองเหลืองแท้ครับผมนะฮะสวยงามมากครับ
เดี๋ยวเรียนเชิญเข้ามาในกลุ่มนะคะ ได้
ครับผมเอาละครับอย่างนั้นถ้าไม่มีใครสอบถามอะไรเดี๋ยวพี่ดิวลาไปแล้วนะบ๊ายบายขอบคุณพระคุ้มครองอย่าลืมไปไหนใส่แมสปลอดภัยด้วยนะครับถ้าอยากเจอพี่ริวอยากถ่ายรูปกับพี่ริวก็มาที่วิหารอริยเจ้ากวนอูได้นะครับผมส่วนใครที่มีเรื่องทุกข์ใจร้อนใจนะครับอยากจะมาขอพรท่านเทพเจ้ากวนอูพี่ริวได้แนะนำวิธีไว้ทั้งหมดแล้วนะครับก็ขอให้ทุกท่านสมปรารถนาเหมือนกับที่สาธุชนนำข้าวสารอาหารแห้งนะครับแล้วก็นำสุรามาถวายท่านกวนอูนั่นเองนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็แวะมาเยี่ยมเยียนมาเที่ยวได้ครับวันนี้พี่ริวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ